สวัสดีครับผมเต้ EndlessChannel วันนี้อยู่กันในวิเคราะห์เนื้อเรื่องจากตัวอย่างเกม Mortal Kombat ภาค 11 เป็นคลิปที่ 2 แล้ว เนื่องจากทางผู้พัฒนาได้ปล่อยคลิปตัวอย่างอีกหลายคลิปออกมา ลองไปหามาดูก่อนได้ใน Channel Mortal Kombat นะครับ ในวิดีโอนี้ผมจะพูดถึงเรื่องที่ผมเห็นหลักๆ จากคลิปตัวอย่างทั้งหมดแบ่งเป็น 3 ส่วนนะครับ ส่วนแรกเกี่ยวกับระบบการเล่น ก็มีเรื่องการแต่งตัวละคร การเลือกชุดเลือกรูปแบบอุปกรณ์ เลือกได้กระทั่ง cutscene เปิดตัวก่อนต่อสู้ หรือท่า Victory Pose ของตัวละครนั้นๆเลย เห็นแบบนี้สายแต่งตัวก็เฮฮากันไป ส่วนที่ 2 เกี่ยวกับเนื้อเรื่องของเกมที่น่าจะเป็น ในคลิปตัวอย่างนี้ไม่มีอะไรมาก เพราะหมดเวลาไปกับการเห็นเรเดนทรมานชินน็อกก่อนจะตัดหัวอีกฝ่าย สาระมันอยู่ตรงที่หลังตัดหัวชินน็อกแล้ว ตัวละครหญิงปริศนาจากใน trailer แรกได้โผล่มาคุยกับชินน็อกพร้อมแสดงทักษะการหยุดเวลาด้วย จากนั้นเธอก็พูดกับชินน็อกประมาณว่าเรเดนเริ่มทำให้เวลาปั่นป่วนเธอจะแก้ไขมันเอง ผมฟังแล้วก็แบบเอาที่พี่สบายใจครับ เนื้อเรื่องตัวเต็มเป็นยังไงค่อยว่ากันอีกที ส่วนที่ 3 หรือส่วนสุดท้าย คือตัวละครที่เปิดเผยออกมาในระบบ gameplay ตัวหลักๆกลับมาครบ เรเดน สกอร์เปียน ซับซีโร่ ซอนยาเบรด และตัวละครที่ถูกหมางเมินไปอย่างบาราก้ากับสกาเลตรวมถึงมีการเปิดตัวตัวละครใหม่ชื่อเกราซึ่งความสามารถของไอหมอนี่เป็นการควบคุมเวลาด้วย ปูมาสักขนาดนี้คงไม่พ้นเรื่องข้ามเวลาแน่ๆ ที่น่าสนใจคือตัวละครเก่าที่เห็นแต่ใน cutscene อย่างเดียวเช่นสองหนุ่มแห่งวัดเส้าหลินอย่างคังลาวกับหลิวคัง ซึ่งเป็นรูปลักษณ์ตั้งแต่สมัยการประลอง Mortal Kombat ระหว่าง Earthrealm และ Outworld ช่วงที่ชาวคานยังกุมอำนาจอยู่ ผมมโนได้เป็นตู่เป็นตาว่าถ้าจะมาแนวนี้ ตัวละครเก่าๆที่หายไปกลับมาเกือบครบแน่ ไม่ว่าจะเป็นแชงซุงควานชีหรือตัวละครอื่นๆ เท่าที่คุณจะนึกออก แต่อีกใจหนึ่งผมพูดได้เลยว่าน่าเป็นห่วงสำหรับตัวละครใหม่ที่เพิ่งปูเรื่องมาในภาค 10 ว่าบทบาทของตัวละครกลุ่มนั้นจะไปอยู่ตรงไหน เผลอๆจะไม่ถูกพูดถึงด้วยซ้ำกลุ่มของแคตตี้ยังไม่น่าห่วงเท่าไหร่ แต่กลุ่ม Outworld เช่นโคโทคานดีโวราเอรอนแบล็กเปอร่ากับทอ พวกนี้ภาคเก่าบทก็โคตรจะตัวประกอบอยู่แล้ว ภาคนี้เจอกลุ่มตัวละครที่ข้ามเวลาได้ มาขโมยซีนไปอีกเต็มๆ นี่ผมยังไม่พูดถึงฝ่ายอีเดนเนียเลยนะ ไม่มีอะไรจะกล่าวนอกจาก GGWP แล้วผู้ชมทุกท่านมีความเห็นยังไงในเรื่องนี้ คอมเมนต์พูดคุยกันได้เดากันได้เต็มที่นะครับ ขออย่างเดียวอย่าใช้คำหยาบคุยกันขี้เกียจมาไกล่เกลี่ย แล้วเจอกันคลิปถัดไปสวัสดีผู้ชมทุกท่าน